2 เดือนแล้วมีใบตรวจแล้วใบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี8เฮานะครับ ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับ มีการล่วงตรวจนะครับ มีการล่วงตรวจ
แสนเอ็ดที่จริงหนูเปิดหน้ากล่องหนูเปิดหน้าข้างหนู
คลิ ปนี้เบิ่งเพื่อการศึกษานะครับว่าได้ทรมานสัตว์นะครับ เพิ่นซื้อขายกันเพิ่นรับประกันทอง ควายนะครับ มันสิทองบ่เดี๋ยวผมจะขอเบอร์หมอให้นะครับ
6 เดือนจ้าใบหลอดเลยใบหลอดเนี่ยก็ เดี๋ยวเขาตรวจสอบค่อยน้ำไอเล่าอยู่เดี๋ยว จังหน่อยเดี๋ยวเขากลับไปบอกข้าเจ้าว่ารอสักก่อน110,000จ้า110,000หนูเปิดบ่สูงหนูเปิด120,000แล้วก็หนูเปิดเบอร์ใส่
ท่าน
นี่จะเอามาตรวจทองบ่ตกลงมาสิมาตรวจไอบ่ได้ดูจบเดี๋ยวเพราะว่าหนูจบแล้ว
แต่ก็เขาตรวจไปนี่
ตรวจได้แล้วมีฮอดใบเอ็กซเรย์ควายฟาร์มหนูแม่กินหัวอาหารบ่เป็นกับบ่เอาเงินน้ำจักบาทบ่ท้องกับบ่เอาเงินน้ำจักบาทให้ข้าเจ้าไหลเมียเลย
อืม
ถ้าบ่ท้องนี่บ่เอาเงินให้ข้าเจ้าเอาเมียเลยให้ควายฟรียังไง
ห้องไว้หลายปันไดใหญ่
จบกัน110,000จ้าหนูเปิด 120,000เพราะว่าที่จริงหนูเปิดหน้าเฟซนี่150,000
จบกันแสนเอ็ดอ๋อ อ๋อโอ้
เบียร์
กับผมใหญ่ใหญ่
ลูกมันหัวตะขายเป็นหมูนี่หัวตะไปส่งขอนแก่นไอ้ที่จริงตัวแม่ลูกตัวเมีย
ครับผมไอ้ บ่ชัดกล้องผมบ่ชัดท้องว่าคุณครับคุณหมอ ท้องนะครับนะครับ
เจ้านอนเฝ้า
ท้องว่าท่านคุณหมอว่า
แล้วท้องแล้วน้อง
ท้องแล้วเอื้อยระวางใดก็
ราคาเบียร์ไอ้ มานี่
กาหูจากแม่กับ
นี่ครับ เจ้าของกล้วยเนาะครับเพิ่นว่าคัน
แม่
คนสวยคนสวย
ถ้าบ่ท้องให้คุยฟรีจ้าบ่เอาเงินนำจักบาท
ครับผมทีมงานชุดนี้คุณภาพนะครับ
หนูรับประกันรุ่นนี้คือจังหนู
ครับ ครับผม
บ่แม่นคนอันนี้คนรู้จักหนูก็หลาย
ครับผม
แต่ว่ากินซี่นี่ไปเขารู้จักแน่
<laughs> ครับผม ทีมงานหยังก่อนนี่ ที่
ขายแล้วจ้านี่เด็ดโกเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าบ่ท้องหนูสิเสียค่าตรวจให้แล้วก็ให้คุยฟรีนำถ้าท้องหนูจะเสีย
ครับผม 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 ครับ ทองแล้วนะครับ
ตรวจแล้วหนูมีฮอดใบเอ็กซเรย์เพราะว่าหนูปิด
ทั้งทีมงานหมอนะครับทั้งทีมงาน
เอาแล้วนี่เอาเงิน
แม่
ฟาร์มนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ครับผมคาลวง ครับผม จกหลายกับว่าดีนะ ทีมงานหมอเขาตรวจอยู่สนามร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ตรงง่วงงามนี่แหละคุณหมอผมเมื่อกี้ท้องมาครับ
ครับเมื่อกี้ท้องครับ
ท้องเรียบร้อยนะครับท้องเรียบร้อย
ขายประกันท้องกันครับ
คิด กับผมขายราคาทองพ่อแม่พี่น้องเอามาจกมาลวงแล้วก็เรียบร้อยกันจบกันไปเลยนะครับ คุณหมอคิดค่าลวงจากบาทในสนามครับ
500 บาทครับ
500 บาทนะครับ500 บาทพ่อแม่พี่น้องสงสัยเอามาตรวจระบบเสียดายเมื่อกี้กล้องผมมันย้อนแสง ผมขอเบอร์คุณหมอฝากพี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี8นะ
ครับ 099 ครับ
099
403
403
9681
9681คุณหมอ
หมอการ หมอการ
หมอการ
ครับ
สื่อคือกันกับนายฮ้อยซี8รับผิดชอบอยู่เขตใดครับนี่
ไออำเภอธวัชบุรีครับ
ครับผมทีมงานทวัดบุรีสนามเฮามาประจำนะครับ คุณหมอนะครับ
ครับครับประจำอยู่สนาม
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้ทายทำมือกีดมือนี้ได้ทั้งว่าทั้งกล้วยลวงเรียบร้อยนะครับ ราคา500 บาทนะครับ